จู่ๆปฏิกิริยาของแฟนตังอยู่เดินอยู่ดีๆนะฮะเขาทำท่านี้ นี่เขาตกใจคือเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่บริเวณหน้าต่างเขายืนและคอหักเนี้ยชมจะขับกลับออกไป อย่ามองซ้ายมือนะลูก
แล้วชมจะออกไปคนเดียวนะ
ใช่ และซอยเนี้ยมัน one way only อยู่ดีตังได้ยินเสียงอะไรรู้ไหม
อะไร
ตุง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 เป็นเรื่องในซอยในออฟฟิศนี้
แถวเนี้ยนะ ไม่บอกหรอกว่าที่ไหนไม่บอกหรอก
อ่าไม่บอกไม่บอกไม่บอกดีกว่าว่าที่ไหน แต่ถ้าพี่ก๊อฟเข้ามาในที่อย่างเนี้ย มันจะเป็นซอยซอยหนึ่งนะอ่าและด้านหน้ามันเป็นซอยตันเนี่ยโอเคไหมอ่าทีเนี้ยในซอยเนี่ยตังทำบริษัทมาเนี่ยตังก็จะมีบ้านสองหลัง
ใช่ อืมอืมอืม ครับ
มีบ้านท้ายซอย กับบ้านตรงนี้ที่เราอัดกันอยู่นะครับบ้านท้ายซอยตอนนี้
อืมอืม
renovate เป็นที่พักของตังละ
อืม
ตรงนี้ที่เราอัดอยู่ก็คือเป็นสตูดิโอ
ครับ
มันไม่ไกลกันมากครับ เดินประมาณไม่ถึง หนึ่งร้อย เมตรก็ถึงแล้วนะฮะบ้านด้านหลังซอยนะครับ
อ่าอ่า
อันนี้บอกเขาเรียกว่า location กัน
อืม
<laughs> โอเค
ครับ
ทีนี้เรื่องราวมันเป็นยังไง เรื่องราวมันผ่านมาประมาณช่วง น่าจะเป็นช่วงประมาณเดือนตุลาที่ผ่านมา
โอ้โห
นะฮะเดือนตุลาที่ผ่านมา
แผลยังสดอยู่เลยเออเอา
ใช่ครับ วันนั้นตังอยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยแหละ ต้นซอยนะครับ
ฮะ
เล่นกับน้องจนถึงดึกเลย เพราะว่าแฟนตังเขาเพิ่งทำงานเลิกนะครับเขาเป็นหมอฟันนะครับ
ครับ
แล้วก็มาหาตังที่ออฟฟิศด้านหน้า แล้วก็จะกลับบ้านด้วยกัน
อือฮึ
นะครับ ซึ่งเราก็จะกลับไปที่ออฟฟิศด้านหลังเนี่ยแหละ ตอนนั้นเป็นเป็นเวลาประมาณห้าทุ่มกว่าๆนะครับเขาก็มาหาตังปุ๊บโอเคกลับบ้านกลับช่องแล้วก็ให้น้องๆปิดบริษัทนี้ เดี๋ยวเราจะไปละกลับบ้าน
อืม
ทีนี้ด้วยความที่บ้านมันไม่ไกลกัน
ครับ
นะฮะมันเดินก็ได้ แต่ที่จริงตัวตังเนี่ยมีรถประจำตำแหน่งนะครับนะฮะ
อืม โอ้โห มันใช่เวลาที่คุณจะมาคุยโวไหม
เออ เอาไปไหน
ผมนี่ลุ้นขนแขนจะหลุดหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เป็นรถสกูตเตอร์คันหนึ่งหรือสกูตเตอร์ไฟฟ้าถูกๆคันหนึ่งประจำตำแหน่งขี่ไปขี่มา
เออ ครับ เออ เออ
ในคืนนั้นเนี่ยเราก็เลยมีรถคันนั้นน่ะมันนั่งได้คนเดียว
อ้าวสสกูตเตอร์อะไรเนี่ย
ใช่ สกูตเตอร์มันนั่งได้คนเดียวไงฮะเราก็เลยขับและให้แฟนน่ะเดินดีกว่า
อืม
เขาจะได้ออกกำลังกาย
เฮ้ยเราแมนแหละ
ใช่แล้วแต่เราปกป้องเขาด้านหลังเสมอนะ
เออ
เพราะเราขับสกูตเตอร์
โอ้เดี๋ยวโทษนะ
อืม
นอกจากคุณจะให้แฟนคุณเดินแล้ว
ครับ
คุณยังขี่ตามหลังด้วย
ตามหลังให้เขาเจออะไรก่อนเราด้วย
สุดยอดเป็นคนที่น่าคบมาก
<laughs> ไม่ใช่ ไม
ให้เดิน่นำด้วยเออ
มันห้าทุ่มเราต้องขับด้านหลังเพื่อฉายไฟ
อ๋อเราต้องเปิดไฟเออเออเออ
อ่า ถูกต้อง และไอ้สกูตเตอร์คันเนี้ยเดี๋ยวขับเร็วเกินก็ไปแซงเขา
เอาไม่ได้
มันเลยต้องขับแบบเลี้ยงล้อไปมา
เออ
เออให้เขาเดินถูกไหมฮะ
เออมีความพยายามนะเออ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 
พยายามเลี้ยงล้ออย่าแซงนะฮะ แล้วก็ขับของเราไปจนกระทั่งไปถึงกลางซอย
ฮะ
ตังกำลังขับเล่นอยู่แบบนั้น จู่ๆปฏิกิริยาของแฟนตังนะฮะเขาเดินเนี่ยอีกประมาณ สี่สิบ เมตรจะถึงบ้านแล้วนะอยู่เดินอยู่ดีๆนะฮะเขาทำท่านี้ แล้วก็เดินต่อ ซึ่งตังอ่ะตกใจมาก ตังก็รีบฉายไฟในสกูตเตอร์หันไปแล้วถามว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยแต่มันก็ไม่เห็นอะไรนี่หว่า
เออ
เขาบอกตังว่าอย่าเพิ่งพูดไปคุยกันที่บ้าน ตังก็เลยตะโกนตอบไปว่าเฮ้ยเจอผีเหรอแล้วเราตลกอ่ะเราไม่เชื่อว่าเจอผีเหรอ
ในซอยมืด
ใช่เขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งพูดอย่าพูดรีบเดิน จนถึงเข้าไปในบ้านของตังด้านหลังตังก็ถามว่าเฮ้ยนาวเป็นอะไรแฟนตังชื่อนาวเนาะเฮ้ยนาวเจออะไร
ๆครับ
เออแบบเฮ้ยมันมีคนดักทำร้ายหรือว่าเป็นใครหรือเปล่าเออตังจะได้รู้จะได้แบบไปรายงานอะไรแบบเนี้ยนะครับเขาก็บอกว่าเมื่อกี้ที่เขาเดินผ่านมาเนี่ยนะมันจะมีบ้านหนึ่งอยู่ด้านขวามือ
อืม อืม อือฮึ
บ้านหลังนั้นเนี่ยเขาเผลอไปมองเหมือนหางตามันเผลอไปมองครับ มันจะมีหน้าต่างอยู่บานหนึ่ง
ครับ
นะครับเป็นหน้าต่าง และด้านในนั้นเนี่ยเขาเห็นไฟสีส้มเป็นเหมือนห้องเปิดไฟสีส้มสลัวสลัว
อืมอือฮึ
แต่สิ่งที่เขาตกใจคือเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่บริเวณหน้าต่างและมองออกมาตรงถนน ถ้ามองปกติเราก็ไม่ว่าอะไรเนาะแต่นาวเล่าว่าพี่ผู้หญิงคนนี้เขายืนและคอหักเนี้ย
อืม
ใช่นาวเลยตกใจ เลยทำท่าอย่างเงี้ยแบบ และเขาก็เดินรีบเดินแต่ตังไปทักแล้ว <laughs> เจอผีเหรออะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่เราอ่ะพอฟังนาวปุ๊บเราไม่เชื่อเรื่องผีเนาะ
เออ
แล้วเราอยากให้เขาสบายใจไม่งั้นอ่ะเขานอนไม่หลับแน่เลยคืนนี้
อือ ๆๆๆเออๆ ๆ ๆ
เราก็เลยบอกเฮ้ยนาวอย่างนี้นะมันไม่มีหรอกผีอ่ะ และบ้านหลังนั้นน่ะ ตังก็ผ่านทุกวันสามปีอ่ะพี่ก๊อฟ
เออ ๆ ๆ
บ้านนั้นเนี่ยเขาเป็นแม่เพิ่งมีลูก
อา
เขาเพิ่งคลอดลูกและประทานโทษนะครับคุณแม่เนี่ยเขาเป็นเหมือนอ่าพี่น้องเพื่อนบ้านของเราที่มาทำงานที่ไทยเอางี้ดีกว่าตังรู้รายละเอียดขนาดนั้นใส่ผ้าถุงอะไรเงี้ย
ครับอาๆๆเออๆ ๆ ๆ ๆ
เขาเพิ่งคลอดลูก
เออ
เขาน่าจะเอาลูกนอนและสระผมตัวเองและเป่าผมหรือเปล่านะนาวก็บอกว่าอ๋อเหรอเหรอเหรอโอเคมีคนใช่ไหมเหรอมีคนคืนนั้นเราก็หลับ
อา ผ่านพ้นไป
เช้าอีกวันมานาวก็ขับรถไปทำงาน
ครับ
โดยเขาก็ไม่ได้มองบ้านหลังนั้น
อืม
ตังก็ขับรถประจำตำแหน่งไงมาทำงานใช่สกูตเตอร์เราก็ไม่ได้มองเพราะเรารู้สึกว่ามันคือบ้านคนน่ะ
สกูตเตอร์มาอืม อืม ๆ ๆ
เราก็มาที่บริษัทของเราเนี่ยแหละนะครับทำงานไปจนถึงเย็น
ครับ
ถึงเย็นเนี่ยเลิกกองแล้วไม่มีอะไรจะโม้กับน้องอะสิ
เออ
นี่น้องฟอสคนนี้อยู่ในเหตุการณ์มันนั้นด้วย
ๆ เหรอ ฟอสเหรอ?
เนี่ยเราก็บอกกับน้องฟอสเอ้ยมีอีกคนชื่อเท็ดดี้
อา
เฮ้ยน้องๆพี่มีอะไรจะเล่าวะนี่
<chuckles> คุณจะเล่าทำไมคุณตัง
พี่มีอะไรจะเล่าพี่มี คือมันมันเกิดในซอยเราเลยนะน้องเรื่องอะไรพวกเนี้ยพี่มีอะไรจะเล่า
ไม่ปฏิเสธอะวันนั้นน่ะ
คนเนี้ยชอบ
อ๋อ ชอบฟัง
เขาบอกว่าถ้าได้เจอผีเนี่ยมันจะเป็นเป็น achievement หนึ่งในชีวิตคืออยากเห็นผี
อ๋อเหรอๆ เป็นความ เออ อา ความฝันของเราอะน่ะ เออเอา
ใช่
ๆ ๆ
ตังก็เลยบอกว่าน้องรู้ไหมพี่เจออะไรเมื่อคืนเนี่ยพี่นาวเจอผีอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งไปดูกันไหม
อืม เออ
เด็กอะเนาะ ห้าวห้าวกากั่งมีพวกพวกมากลากไปเอ้าไปกันครับพี่ไปกันประมาณสามคนตังก็ขับรถประจำตำแหน่งน้องอีกสองคนขับมอเตอร์ไซค์ตามมา
เออ ๆเอาเอา ๆ ๆ อืม
นะฮะไหนพี่บ้านไหนอะไรยังไงเราก็ขับนำเลยนะ แต่ประทานโทษนะฮะพี่ก๊อฟตังขับไปจนถึงบ้านหลังนั้น ตังขนลุกซู่เลย
อะไรอ่ะ
ทั้งที่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้กับตังนะ
อืม
เกิดอะไรรู้ไหม บ้านนั้นเป็นบ้านร้าง
เฮ้ยบ้า
เป็นบ้านร้าง
โอ้ย
ถามหน่อยว่าตังอยู่ในซอยนี้มาสามปีถ้ามีบ้านร้างทำไมตังจะไม่รู้ใช่ไหมน้องปอน ทำไมพวกเราจะไม่รู้เพราะต้องเดินจากบ้านหลังนี้ไปบ้านท้ายซอยตังตลอดเวลาแต่พอมาหยุดรถหันมองบ้านเขา บ้านร้างโดยการที่ มันมีโครงบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวหน้าต่างประตูด้านหน้าถูกถอดออกหมดเหลือแต่วงกบอะ
บ้า
และ position ที่นาวเล่าเมื่อคืนคือเห็นคนยืนตรงหน้าต่างก็คือวงกบนั้นเลยอะ
โอ้ยอันนี้อันนี้คืออันนี้คือขนลุกทั้งทั้งตัวนะ
เออ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
วงกบนั่นเลยซึ่งตังก็ขนลุกเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราล้อเล่นผิดที่แล้วเนี่ย
อืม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 
เพราะเราเข้าใจอะ ว่ามันคือบ้านบ้านปกติมีแม่มีลูกมีอะไร
ใช่ใช่
แต่ทำไมเป็นบ้านร้างเราพยายามหาเหตุผลหาเหตุผลถึงขั้นว่าโทรไปหาพ่อฟ้องพ่อเพราะป๊าตังอยู่เชียงใหม่แต่จะมาบ้านหลังเนี้ยตลอดมาเยี่ยมมากับคุณแม่เนาะ
ครับ อืม
ตังแกล้งถามป๊าจำไทยเออจำซอยบ้านเราได้ไหมที่กรุงเทพป๊าคิดว่าในซอยบ้านเราเนี่ยมีบ้านร้างไหม ป๊าก็บอกว่าเอ้ยมันไม่มีนะเพราะป๊าตังชอบเดินออกกำลังกาย
โอ้โอ้ อืมอืม
สุดท้ายตังเฉลยว่ามันมีนะป๊าอยู่ตรงเนี้ยป๊าตังยังไม่เชื่อจนต้อง อีกเดือนขับมาดูด้วยกันอะไรแบบเนี้ยอันนั้นคือปริศนาธรรมแล้วว่าทำไมเป็นบ้านร้างโอเคแต่ตังก็ยกมือขออภัยขอโทษถ้าสมมติเขามีจริงอะไรแบบนี้เราขอโทษที่ทำเราทำเล่น
ครับ ครับ
แต่เชื่อไหมหลังจากนั้นมีเรื่องต่อ
จากบ้านหลังนั้นเหรอ
ใช่เพราะตังเป็นคนเดียวที่ตังไม่เห็นอะไรแต่คนอื่นเนี่ย
เฮ้ยแต่แต่โทษนะผมไม่ได้อยากขัดแต่ผมสงสัยว่าคือคุณอยู่มาสามปีคุณไม่เคยเห็นได้ไงวะ
ครับ แปลกไหมทั้งที่ตังเป็นคนสังเกตอะไรพวกนี้เยอะมาก
เออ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 
หรือแม้กระทั่งในคืนที่นาวเห็นแล้วตังสาดแสงไฟไปถ้าเป็นบ้านร้างตังต้องรู้ไหม
ใช่
แต่มันตังไม่เห็นมันเป็นบ้านร้างอะแต่เรื่องราวมันเกิดขึ้นต่อเนื่องเลยคือพอเราเล่าเรื่องนี้เด็กในออฟฟิศก็กลัวกันเนาะก็ไม่กล้าไปละไม่กล้ามอง
ครับ
ไอเราเนี่ยแต่เราต้องกลับบ้านกลับช่องไง
อืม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 
สกูตเตอร์ประจำตำแหน่งขับไปขับมาตามันก็อยากจะมองอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
สักหน่อยแต่ตังไม่เจอนะจนกระทั่งวันวันหนึ่งครับตอนนั้นมันเป็นช่วงกลางเดือนตุลาคม
ครับ
กลางเดือนตุลาคมเนี่ยมันจะมีสัปดาห์หนังสือแห่งชาติตังทำสำนักพิมพ์ด้วยเนาะไปออกสำนักพิมพ์ไปเซ็นลายเซ็นอะไรเงี้ยเหนื่อยมาก
อืม
แล้วตังก็จะมีน้องเลขาคนหนึ่งชื่อน้องชมพู่นะครับน้องชมพู่เนี่ยจะเป็นคนไปออกบูธแล้วก็ขับรถรับส่งตังมาที่บ้านนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าในวันนั้นเนี่ยตังก็เลิกจากศูนย์เศรษฐกิจเนี่ยประมาณสองทุ่มกว่า น้องชมก็ขับมาโอ้โหรถติดอะไรกว่าจะถึงบ้านเนี่ยเกือบสามทุ่มแต่ก่อนจะเข้าซอยตังไปคุยกับเลขาตังว่าน้องชมกลัวผีปะเนี่ย
เราอะเป็นคนเปิดทุกครั้งเลยอะเราเปิดทุกครั้งเลยอะ
ใช่เออใช่ ใช่ น้องชมก็บอกว่ากลัวดิครับพี่ตังใครจะไม่กลัวเราก็เลยอ๋อน้องกลัวเหรอโอเคงั้นไม่มีอะไรงั้นเดี๋ยวไปส่งพี่ที่บ้านนะ
อืม
เขาบอกเฮ้ยถามทำไมมันมีอะไรหรือเปล่าใช่ไหมเราว่าเอางี้ว่าขับไปส่งพี่ที่บ้านก่อนวะค่ะแล้วเขาก็ขับไปส่งตังที่บ้านด้านหลังพอขับไปส่งที่บ้านก็ขยันขยอเล่าได้เล่าแล้ว
อืม
เราก็บอกว่าเอางี้นะ น้องอยากฟังเองนะเรื่องเนี้ยพี่บอกเลยถึงตาย นะฮะถึงตายนะ น้องก็บอกว่าหนูไหวค่ะพี่ตังเล่ามาเลยเราก็เลยเล่าไปว่านาวไปเจออะไรบ้านตรงไหนอะไรยังไงและเดี๋ยวชมจะขับกลับออกไปอย่ามองซ้ายมือนะลูก
แล้วชมจะออกไปคนเดียวนะ
ใช่และซอยเนี้ยมัน one way only มันเข้าได้และมันต้องออกทางเดิมเพราะมันทางตัน
อืม อืม
คุณมีทางเลือก choice เดียวเท่านั้นแหละในชีวิตนี้
อืมอืม
แต่น้องชมพอฟังเรื่องเล่าตัง กลัว ไม่กล้าขับรถกลับพี่ตังหนูกลัวหนูจะจอดรถไว้ที่นี่แหละไม่ได้ลูกลูกเป็นผู้หญิงมานอนออฟฟิศพี่ไม่ได้นะเอางี้เดี๋ยวพี่โทรเรียก
อืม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 
Grab car มารับหนูก็แล้วกันไปบ้านเออเราก็เลยเรียก
อืม
Lady Grab ให้ด้วย
อืม
โอเคแล้วพี่ยืนรอด้วย
เออ
โอเคเรียกไปเรียกมา Lady Grab มารับ
เออ
เป็นรถคันสีดำมารับปุ๊บสิ่งที่แปลกๆที่ตังสังเกตเห็นคือปกติพี่ก๊อฟขึ้นรถนี้ขึ้น Grab เนี่ยขึ้นยังไง
ก็นั่งหลัง
นั่งหลังนะ
เออ
น้องชมเดินไปนั่งข้างคนขับตังก็ว่าแปลกๆไปนั่งข้างคนขับทำไมอ๋อแต่น้องน่าจะกลัวละมั้งก็อยากจะไปอยู่กับคนขับอย่างนี้ละมั้ง ไม่กล้านั่งหลังอะไรอย่างงี้ไงอ่ะน้องชมก็ไปนั่งข้างคนขับรถก็เคลื่อนที่ออกไปตังก็นึกว่ามันไม่มีอะไรแล้วโอเคตังก็ใช้ชีวิตอาบน้ำอาบท่าอะไรต่างไปสักพักครับเวลาผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีได้น้องชมอ่ะโทรมาบอกว่าพี่ตังทุกอย่างมันหนักกว่าเดิมอีกมันหนักมากต้องถามว่าหนักยังไง
อืม
น้องชมจะเล่าให้ฟังโอเค
เฮ้ย
ตัดภาพซีนนะหลังจากน้องชมขึ้นรถคันนั้นไปนั่งบริเวณข้างคนขับแล้ว
ครับ
นั่งไปปุ๊บเขาก็คุยกับคนขับเนาะคนขับก็ออกรถไปแต่พอรถมันเคลื่อนที่ผ่านบ้านหลังนั้นเนี่ย น้องชมไปทำท่าอย่างนี้อีกแล้ว
อืมอื
แล้วก็เอามือลงอ่า
ม
แบบเวลาผ่านปุ๊บแล้วก็เอามือลง
อืม
คนขับเขาเลยถามว่าลูกค้าเป็นอะไรเหรอแอร์เย็นหรือเปล่าเดี๋ยวปรับแอร์ให้นะอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
อืม
น้องชมบอกอ๋อไม่มีอะไรเหรอพี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรคนขับก็บอกได้นะเพราะกลัวเขาดูกลัวโดน complain ทีหลัง
ครับ
ใช่ครับน้องชมก็เลยถามว่าเออพี่กลัวผีวะล่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย น้องชมก็เลยเล่าว่าบ้านซ้ายมือที่เราผ่านมาเมื่อกี้
อืม โอ้โหนี่โทษนะไวรัสเหรอเนี่ย
ฮะ เออ
โอ้ยมันกระจายไปเร็วเหลือเกินเออ
ใช่ พี่บ้านที่เราขับผ่านมาในแกซ้ายมือนี่ผีค่ะพี่คนขับเขาเถียงครับมีอะไรอ่ะน้องพี่ก็เห็นแม่ยืนอุ้มลูกอยู่ตรงนั้น
โอ้ย
ใช่ น้องชมน้องชมรีบแก้ข่าวแบบเสียสติเลยไม่ใช่นะพี่สิ่งที่พี่เห็นมันไม่ใช่มันเป็นประวัติอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สุดท้ายคนขับเขาบอกว่าเอ้ยงั้นเขาน่าจะเห็นจริงๆล่ะเพราะเขาเป็นคนมีเซนส์ครับ
อืม
เขาเนี่ยเป็นคนพวกที่แบบประมาณว่าถ้าเขาไปเจอเพื่อนเนี่ยเขาสามารถทักเพื่อนได้ว่าเพื่อนลืมของสิ่งนี้อยู่ที่บ้านหรือเปล่าลืมเอามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะเป็นคนที่มีเซนส์เขาเลยบอกว่าเขาน่าจะเห็นแม่ที่ยืนอุ้มลูกสองคนนั้นนะเออเออที่เป็นคู่กันนะไปแล้วหรอมั้งอะไรแบบเนี้ยเออซึ่งน้องชมว่ามันหนักกว่าเดิมอีกถ้าหนูขับรถกลับปกติมันน่าจะไม่เห็นอะไรไงแต่อันเนี้ยมันมันมีคนแก๊ปแบบมาเห็นแต่น้องชมไม่ได้เห็นนะฮะเพราะน้องชมเขาปิดไงแล้วเขาก็ทำมือท่าแบบอย่างเงี้ยคนขับก็อยากรู้อะเนอะ
เออ ๆ ๆ มันหักอารมณ์พี่มากเลยนะตอนแรกพี่คิดว่าอะไรรู้ไหม
ครับ อ่า
จิตพี่ไปแล้วนะ
คือ
น้องชมนั่งข้างหน้า
อ่า
เอาวะ กูว่านั่งอยู่ข้างหลังแน่ๆเลย
อ๋อ อ๋อโดดขึ้นรถมา
โอ้แต่ แต่มันกลายเป็นคนขับ
คนขับมาทัก
โอ้โห
คนขับมาทักแต่เชื่อไหมหลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยตังก็ยังขับไปมาแต่ตังไม่เคยเจอจนคุณแม่ตังอะแซว
อืม
อ๋อเขาเป็นแฟนคลับตังหรือเปล่าวะ
อืมอืมอืม
ไม่อยากมาให้ตังเห็น <laughs> อะไรแบบเนี้ยแต่ตังบอกไม่หรอกไม่หรอกฮะ
อืมอืมอืม อืม
แต่เราอาจจะไม่เห็นจริงๆแต่ตังพยายามมองเลยนะ
ครับ
พยายามมองนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมบอกความลับพี่ก๊อฟหลังรายการเพราะบ้านหลังนั้นนะเปลี่ยนไปแล้วเดี๋ยวพาไปดูแต่แต่อาจจะเปิดเผยสื่อไม่ได้เพราะถ้าบอกไปปุ๊บเขารู้เลยว่าที่ไหนครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ เออ ไม่ได้ แต่เดี๋ยวผมจะไปดูด้วยตัวผมเองผมไม่สามารถจะให้คุณดูได้
ใช่ ใช่ อืม
มันก็เป็นพื้นที่ส่วนเออของเขา
ส่วนบุคคลของเขาใช่ครับ
มาถึงเรื่องที่คุณบอกว่าคุณยังไม่เคยเล่าที่ไหน เพิ่งเกิดขึ้นสดสดร้อนร้อน
มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโมเมนต์สำคัญในชีวิตต่างด้วยก็คือเมื่อเดือนมีนาคมของปีก่อนนะครับ
อือฮึ
แปลว่าผ่านมาหนึ่งปีแล้วนะ
อือฮึ
ตังได้มีการจัดทอล์กโชว์ครั้งใหญ่สุดในชีวิตของครั้งแรกด้วยแล้วก็ครั้งใหญ่สุดเลยนะครับก็ไปจัดที่ท่าพระจันทร์
ครับ รังสิต อ๋อ ท่าพระจันทร์อืมอืม
ท่าพระจันทร์นะครับท่าพระจันทร์ก็คือกรุงเก่าเลยอะตรงนั้นเลยใช่ครับแล้วก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานอะไรต่างๆนานาซึ่งหอประชุมเนี่ยเขาจะจุคนได้ประมาณ
เออสวยนะที่นั่นสวย อืม ครับ
สองพันห้าร้อย คน
อืม
ตังก็จัดสองรอบอะไรต่างๆนานาประเด็นมันอยู่ที่เคยมีเพื่อนตังที่เขาเคยจัดที่เนี่ยครับทอล์กโชว์
อือฮึ
เขาเป็นช่องพี่ต้นกล้าคืนพุธมุดผ้าห่มที่เขาเล่าเรื่องผี
ครับ อ่าฮะ
แล้วเขาก็ไปจัดแสดงที่นั่นเขาก็มาเล่าให้ตังฟังว่าเนี่ยหมอตังหมอตังไปที่นี่นะโดนแน่นอน
อือ แหม
เพราะทีมงานผมโดนแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เล่าให้เราฟังเรา
เออ
เราก็เข้าใจนะเพราะที่นู่นเนี่ยประวัติศาสตร์เยอะมาก
อืม
เราก็โอเคทำใจว่ามันต้องเจอ
ครับ
นะฮะแต่เราจะเจอหรือใครเจอเราก็ไม่รู้นะครับแต่เราไม่ลบหลู่เราก็อยากให้งานของเรามันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีปรากฏว่าครับแน่นอนจะจัดทอล์กโชว์เนี่ยต้องไปดูสถานที่ก่อน
อืม ใช่
มันก็จะมีทีมเข้าไปดูสถานที่เราก็ต้องไปดูบนเวทีดูการเอาวางไฟอะไรต่างๆนานาถูกไหม
อืม
แล้วทีนี้ฮะตอนที่ทีมเซตไฟเข้าไปดูเนี่ยเขาก็ขึ้นไปบนเวทีเนาะในหอประชุมเลยเขาก็เอา iPhone เนี่ยถ่ายรูป
อืม
อ่าก็ปกตินะฮะ
อืมอืม
แต่เชื่อหรือไม่ครับว่า iPhone เนี่ยถ้าเราไม่ไปปิดฟังก์ชันมันถ้าเป็นเซตแบบ default ออกจากโรงงานเลยนะฮะ
อืม
ถ้าถ่ายรูปธรรมดาแต่ปรากฏว่ามีการเคลื่อนไหวอยู่มันจะเปลี่ยนเป็นไลฟ์ให้เราทันที อ่า
อ๋อเหรอ
iPhone มันจะถ่ายปุ๊บถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวมันจะเปลี่ยนเป็นไลฟ์มันจะได้เหมือนเก็บ
เออเออ
moment ขยับตัวได้
ครับ
แต่น้องคนนี้เขาก็ถ่ายถ่ายถ่ายแต่ปรากฏว่าเขาถ่ายขึ้นไปด้านบนของบนเวทีที่เอาเซตไฟไปแขวนนะ
เออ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 
ถ่ายไปปุ๊บอยู่ดี iPhone เปลี่ยนเป็นโหมดไลฟ์เหมือนมีอะไรขยับอยู่ตรงนั้น แต่พอเราเอากล้องออกเฮ้ยก็ไม่เห็นอะไรนี่หว่า
อืม
น้องเขาพี่ตังผมว่าผมเจอแล้วก็เล่าให้ฟังอะไรแบบผมพี่โอ้น้องมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้แสงมันไม่พอหรือว่าอะไรก็ตามโอเคตังไม่เชื่อก่อนวันแสดงหนึ่งวันนะฮะอันนี้ใหญ่ละซ้อมใหญ่ซึ่งตังก็เอาญาติญาติตังที่จังหวัดเชียงใหม่มานั่งดูด้วยก็จะมีหลานตังคนหนึ่งชื่อน้องแตมนะฮะอายุประมาณสิบเอ็ดขวบนะฮะเป็นเด็กผู้หญิงนั่งดูตังด้านล่างเวทีทีเนี้ยทอล์กโชว์เนี่ยตังมัน
อืมอืม ครับ อืม
one man show อยู่แล้ว
อืม
มันก็ใส่คนเดียวเนี่ยสามชั่วโมงอะนะ
อืมอืม
พอเราซ้อมเสร็จอะไรเนี่ยเราก็ลงไปหาครอบครัวเราเนาะสรุปหลานมาสะกิดว่าไอ้ตังไอ้ตังไอ้ตังนี่แปลว่าพี่ตังเนาะภาษาเหนือไอ้ตังไอ้ตังผู้หญิงที่แสดงกับพี่ตังอะแสดงดีมากเลยเราก็บอกแต้มไม่ไม่โกหกนะลูกไม่ดีนะการโกหกเนี่ยแต่ว่าแต้มเห็นจริงๆ
อืม โอ้ เด็กกี่ขวบ
สิบเอ็ดขวบ
ไม่โกหกหรอก
ใช่เขาบอกเขาเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีดำเดินออกมาพร้อมตังมาทอล์กโชว์กับตัง
บ้าแล้วยืนอยู่ตลอดเลยเหรอ
ไม่ยืนอยู่ตอนเปิดตัวและตอนไฟปิดดับเปิดมาอีกทีเขาหายไปอะไรอย่างเงี้ยเด็กมาทักแต่ตังรู้สึกว่า <laughs> อ่าโอเคเด็กก็อาจจะจินตนาการอะไรของเขาทีเนี้ยมันมีจังหวะที่ตังต้องไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยนะฮะของเวทีธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์มันจะมีห้องน้ำ
ครับ
วี ไอ พี
อือหือ
คือเป็นนักแสดงไปเข้า
อือหือ
ในห้องนั้นเนี่ยก็จะแบ่งชายหญิงนะฮะแบบเลี้ยวขวาไปชายเลี้ยวซ้ายไปหญิงเข้าไปในห้องชายเนี่ยจะมีห้องน้ำห้องส้วมแค่สองห้องแล้วก็เป็นโถฉี่สองหรือสามโถเนี่ยฮะตังเป็นคนที่ฉี่แต่ต้องเข้าชักโครก
ครับ อืม
ตังไม่ชอบยืนตรง
อืมเป็นโถไม่เอาอืม
ใช่ยืนฉี่ตังไม่ชอบตังต้องแบบนั่งฉี่หรือว่าฉี่เพราะว่ามันไม่ไม่สกปรกเนาะแล้วเฮ้ยเออห้องส้วมเนี่ยมันเหลือห้องเดียวเปิดไว้อ๋ออีกห้องคนเขาก็น่าจะทำธุระตังก็เลยเข้าไปห้องนั้นแปลว่าสองห้องเต็มแล้วนะฮะ
อืม ครับ อือหือ
เออเราก็ปลดปล่อยแล้วแหละแล้วก็ฉี่อะไรของเราไปแต่ตอนตังพยายามเบ่งฉี่อ่ะอยู่ดีตังได้ยินเสียงอะไรรู้ไหม
อะไร
ตุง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 แม่
โอ้ ย
ลิเกขึ้นหรือว่าแบบโขนอ่ะโขนขึ้นแบบเพลง ตังตังตกใจมากจนแบบคิดตลกแบบว่า
ครับ ไม่คิดไปเองนะมั่นใจเลยนะ
ไม่คิดเอง ใช่และตังถึงขั้นแบบคิดตลกใส่ตัวเองให้หายกลัวว่าพี่เขาอึแต่ดูโขนเหรอวะมันมันสุนทรีเหรอ
อืม เออเออเออ
มันมันจะให้เหรอ
เออเออ
หรือมันไม่ใช่เสียงจากพี่เขาเปิดแต่เป็นเสียงตามสายของห้องน้ำนี้หรือเปล่าเพราะหอประชุมเนี่ยมันจะติดกับหอประชุมเล็กที่วันนั้นก็มีงานเหมือนกันอาจจะเป็นเสียงเล็ดลอดโขนมาหรือเปล่า
อืม อ่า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 
แต่ตั้งโอ้โหทีแบบไม่ออกเลยแบบไปดีกว่า <laughs> ถึงเราถึงเราไม่กลัวขนาดไหนแต่ถ้าเจออย่างนั้นนะฮะใครจะอยู่อ่ะเดินออกไปแล้วก็มาเล่าให้ทีมงานฟังอ่ะน้องเข้าห้องน้ำที่อื่นนะ
ใช่ อืม
พี่ไม่รู้ว่าใครอ่ะนั่งอึแล้วก็ดูโขนอยู่ตรงนั้นพี่ไม่รู้ว่าใช่ด้วยหรือเปล่าแต่อย่าเพิ่งเข้าไป ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ตังยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเสียงอะไร สุดท้ายตังเอาเรื่องราวเนี้ยมา feedback กันคือแสดงให้จบกันก่อนแล้วตังก็ไปไหว้ตามจุดอะไรต่างๆ และสุดท้ายการโชว์ตังราบรื่นไปได้ด้วยดีมากๆครับ
อืม
ตังก็เลยมา feedback บอกอะไรแบบเนี้ยว่าเฮ้ยใครเจออะไรแบบนี้บ้าง สรุปแบบเขาก็บอกว่าเขาคงยินดีที่ตังมา มาเล่ามาอะไรแล้วเราสุภาพอยู่แล้วนะฮะเขาอาจจะอยากดูด้วย เพราะว่าบางโชว์เนี่ยเขาบอกว่าถึงขั้นเห็นคนใส่ชุดไทย
ใช่
มายืนด้านบนดูเพราะว่ามันเป็นสองชั้นนะครับโรงละคร
ใช่ ที่นั่นเขาล่ำลือกันมานานใช่
ใช่แล้วก็บนเวทีเป็นห้องในหลวงรัชกาลที่เก้ามีด้วย ห้องท่านอะเวลามอบไปรษณียบัตรอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราเลยบอกโอเค แต่เราทำดีเราไม่มีการไปลบหลู่อะไรใดๆทั้งสิ้นดังนั้น
ครับ
ถ้าเจอเขาก็อาจจะมาให้กำลังใจมาอวยพรอำนวยอวยชัยเราอะไรแบบเนี้ยก็เลยคุยสรุปกับทีมงานอะไรไปแบบนั้นเหมือนกัน
โอ้เขาก็ต้อนรับคุณซะใหญ่โตเนอะโหมโรงมาเลยนะตุ้ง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 เหรอ
ใช่ โหอืมโอ้โหคือมันอธิบายไม่ได้
มันใช่ตัง
<laughs> มันอธิบายไม่ได้ใช่
มันใช่มันใช่
อะไรแบบเนี้ย
พอๆกับที่คุณมองไม่เห็นแหละว่าเป็นบ้านร้างอ่ะ
เออคือคือคือเออหรือว่ามันไม่รู้นะแต่
อืม ไม่หรอกจิตของคุณน่ะเป็นจิตที่เขาเรียกว่าปฏิเสธเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ฮะ
เพราะฉะนั้นสมมติว่าคุณรับได้
อืม
คุณก็จะรับแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
ก็จะอยู่เนี่ยหกสิบเจ็ดสิบแล้วมันก็โดนกั้นนะว่าอยู่ดีอ่ะ
อา
เออเพ่ราะคุณไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้
อืมแต่สุดท้ายอย่างที่บอกพี่ก๊อฟไปเจอหรือไม่เจอชีวิตตังยังเหมือนเดิมเพราะ
ใช่ไหม อืม ใช่
สุดท้ายเราใช้ชีวิตโดยการตั้งต้นว่าเราจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนและจะไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วย
คลิปจบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมา จะได้ไม่พลาดนะฮะ คลิปต่อไปนี้ก็สนุกนะครับ กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะ กด Subscribe ให้ด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ อ้าว กดไปดูคลิปใหม่ได้เลยครับ สนุกจริงๆ สุดยอดฮะ ขอบคุณทุกคนมากครับ